เพราะ น้องหลายๆคนโดนข่มขู่ครับ
ก็อันนี้ก็มีอะไรก็ขอให้แจ้งมาที่พี่ก็ได้นะครับ อย่างน้องจะเข้าไปที่รามไปแสดงความเห็นไปจัดการขอให้บอกนิดนึงนะครับ ให้พี่เตรียมตัวนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆน้องก็มาบอกจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะมาไม่มา เพราะเจ้าที่ตำรวจเราก็มีงานเยอะถูกไหมครับไหนจะต้องไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับไหนจะต้องไปดูแลที่ส่วนกลางด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ขอให้แจ้งล่วงหน้าพี่ได้เอากำลังไปดูแลความเรียบร้อยให้กับน้องๆเข้าใจไหมครับ
คือ เพิ่งเพิ่งวันนี้แหละอ่าวันนี้แจ้งแล้วครับ
วันนี้
คือวันนี้คือตามี
พี่ไม่พี่พี่ก็ไม่รู้
มีตำรวจโทรหาผมแล้วครับ
พี่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่ามากี่คน
แล้วก็ในเพจก็ประชาสัมพันธ์เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เออนะ ครับ พี่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่ามากี่คนเพราะพี่กำลังก็ไม่มีตอนนี้นะครับต้องบอกนิดนึง
คือไม่พี่กำกับบอกว่าเออเราไม่แจ้งล่วงหน้าเนี่ยพวกเราแจ้งล่วงหน้าตลอดครับ
แจ้งใครอ่ะไม่ได้แจ้งพี่เลย
มีคือมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook แล้วก็
อันนั้นเป็นการ
เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาหาตลอดครับว่าจัดกี่วันไหนมากี่คนอะไรครับ
ก็ขอบอกพี่หน่อยแล้วกันครับโอเค
ครับผม ครับครับมีมีแล้วครับมีแล้ว
เขามีอยู่แล้วฮะเขามีอยู่แล้ว
ครับต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสำนัก ทุกๆสื่อเลยนะครับที่ มาช่วยตามข่าวให้พวกเรามาช่วยนำเสนอข่าวให้พวกเราเพื่อไม่ให้ ข่าวของพวกเราเงียบหายไป นะครับ ขอบคุณ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่าน พี่ๆทุกท่านขอบคุณน้องๆนักศึกษาทุกท่านขอบคุณเพื่อนนักศึกษาทุกท่าน ที่มาช่วยกันนะครับช่วยมาขอบคุณน้องๆกาดทั้งน้องกาดอาชีวะน้องกาดทุกๆมหาลัยที่มาช่วยพวกเราวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่มาช่วยกับพวกเราวันนี้นะครับพวกเรารู้สึกปลอดภัยที่มีพี่ๆสื่อมวลชนมีคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณป้าทุกท่าน นะครับอันนี้ขอบคุณเบื้องต้น สรุปวันนี้นะครับจากที่มหาวิทยาลัยเราไปมานะครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่ามหาวิทยาลัยเพิ่งตั้งคณะกรรมการ สอบสวนเรื่องนี้ เมื่อวันนี้ตอนเที่ยงก่อนที่พวกเราจะไปยื่นหนังสือตอนบ่ายสองครึ่ง นี่คือสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น เรื่องนี้เกิดมาวันนี้วันที่หกแล้ว แต่มหาวิทยาลัยเพิ่งตั้งคณะกรรมการวันนี้ตอนเที่ยงก่อนที่พวกเราจะไปยื่นหนังสือห่างกันแค่สองชั่วโมง นะครับนี่คือบทสรุปที่เกิดขึ้น คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมา ด้วยความเคารพท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ไม่สามารถตอบหรือชี้แจงใดๆได้ ท่านอาจารย์ตอบว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้ ต้องพิจารณาก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราเสียใจมากๆการที่มหาวิทยาลัย จะตั้ง อาจารย์ท่านใดขึ้นมาสอบสวน อาจารย์ต้อง มีข้อมูล และท่านรองอธิการอีกท่าน ท่านตอบว่าไม่เคยดูคลิปพวกเราเลยแต่ท่านมารับหนังสือเรา คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นและอาจารย์ไม่น่าจะตอบพวกเราแบบนี้คดีเกิดท่านรองอธิการพวกเราทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัย โดนทำร้ายในมหาวิทยาลัยแต่ท่านรองอธิการบอกว่ายังไม่ได้ดูคลิปตามที่พี่นักข่าวได้ถามและท่านท่านรองอธิการบอกว่า ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอยังไม่ได้ดูไลฟ์สดนี่คือสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับ และสิ่งสำคัญ มหาวิทยาลัยเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยหลายๆคนพยายามที่จะติดต่อหลังไมค์ พยายามจะจ่ายเงินพยายามจะเยียวยาหลังไมค์ เรื่องนี้มันไม่สมควรเกิดขึ้นนะครับถ้าจะเยียวยาผมยืนยันมาเสมอ ว่าต้องมาเยียวยาหน้าไมค์กัน อย่าพยายามเยียวยาหลังไมค์และให้ห้ามน้องโพสต์ Facebook ว่าเจ็บห้ามน้องโพสต์ Facebook ว่ายังไม่หาย คือมันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ถ้ามหาวิทยาลัยจะเยียวยานะครับมาหน้าไมค์ติดต่อหน้าไมค์นะครับ แล้วมีพยานอะไรผมว่าแบบนี้จะดูเท่กว่านะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ สิ่งสำคัญนะครับวันนี้ผมถามทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจผมยืนยันอย่างนี้นะครับ พวกเรากำลังจะทะเลาะไม่ใช่พวกเรากำลังไล่ประยุทธ์ พวกเราไล่เผด็จการ พวกเราไล่รัฐบาลเผด็จการเราต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ผมบอกพี่ๆตำรวจเมื่อกี้จากหัวใจเลยครับผมไม่ได้มาทะเลาะกับพี่ผมก็ปวดหัวเหมือนกันว่าผมต้องมา มามาทวงความเป็นธรรมมาประท้วงอยู่หน้าสอนอเนี่ย คือผมกำลังไล่ประยุทธ์อยู่ เราต้องการรัฐธรรมนูญใหม่เราไม่อยากมาเสียเวลาทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่ได้เป็นศัตรูกัน แต่วันนี้เราไม่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเราเลยต้องมาที่นี่ เมื่อกี้นะครับผู้กำกับบอกว่าภายในเจ็ดวัน คดีนี้ต้องคืบหน้า นะครับพี่ผู้กำกับรับปากแบบนี้นะครับ สองผมบอกว่าคดีนี้เรากลัวผู้มีอิทธิพลกลัวตำรวจทำงานยาก ผู้กำกับบอกว่าคดีนี้ให้ให้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ผมเลยบอกไปว่าคดีนี้ เรารู้ว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังที่ทำร้ายพวกเรา เราขอแค่ว่า เรื่องนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้เต็มที่สุดความสามารถ อย่าง อย่างเต็มที่อะครับยังไงก็ต่อให้ตำรวจอาจจะโดนโดนผู้ใหญ่สั่งมาให้คดีนี้มันไม่คืบหน้าแต่ผมยกมือไหว้และขอร้องผู้กำกับว่าขอความเป็นธรรมให้น้องผม ให้เพื่อนผม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ สิ่งที่ตำรวจเคยพูดกับพวกเราว่าให้พวกเราไปรวบรวมหลักฐานมาเมื่อกี้ผมก็ยืนยันพี่ตำรวจแล้วว่า ถ้าให้พวกเราไปรวบรวมหลักฐานเองมาเนี่ยเราจะมีตำรวจไว้ทำไมตำรวจไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ นะครับ ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการรวบรวมและก็พวกเราก็จะรวบรวมมาด้วยแต่เราไม่ใช่หน้าที่หลักในการไปหาหลักฐานความจริงหลักฐานหาไม่ได้หาไม่ยากเลยครับมีพี่ๆทุกสำนักข่าววันนั้นเยอะมากถ่ายไว้แล้วก็ใน Facebook ในโซเชียลมีเดียก็ยังมีหลักฐานชิ้นนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันชี้รายบุคคลได้เลยนะครับ ศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ